สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ชาวบ้านร้องตรวจสอบ เห็นพระขับซาเล้งมีเด็กผู้หญิงนั่งมาด้วย พอรู้ความจริง สงสารจับใจ พระมหาชิรวิทย์สุริยรังสี เจ้าคณะตำบลพลอย ได้รับแจ้งจากชาวบ้านพบพระสงฆ์ขี่รถซาเล้งพร้อมบรรทุกหลานสาวมาในรถด้วย มาจอดที่บริเวณตลาดนัดวันพุธ ถนนสายสวนสุขภาพ โรงพยาบาล บ่อไร่ เจ้าคณะตำบลจึงประสานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าตรวจสอบ โดยหลวงตาสายเล่าให้ฟังว่าหลวงตาและหลานสาวได้เดินทางมาจากอำเภอปากช่องและแวะพักค้างแรมตามวัดต่างๆ ใช้เวลาเดินทางจากอำเภอปากช่องถึงอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด เป็นเวลา เจ็ด วัน ระยะทางเกือบ สี่ร้อย กิโลเมตร และบอกด้วยว่าเหตุผลของการเดินทางมาในครั้งนี้ เพื่อมาเยี่ยมลูกบุญธรรมที่ค้าขายอยู่ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด ส่วนหลานสาวที่ติดตามมาด้วยนั้นเป็นลูกสาวของลูกชายหลวงตา สายทำงานขับรถแบ็คโฮจึงนำลูกสาวมาฝากไว้กับหลวงตา แล้วจะตามมารับลูกสาวที่อำเภอบ่อไร่ ในเรื่องดังกล่าวสร้างความสงสัยให้กับชาวบ้านที่พบเห็นเหตุการณ์ จึงแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบพฤติกรรมของหลวงตาสายดังกล่าว หลังเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเรื่องราวดังกล่าวแล้ว นิมนต์หลวงตาสายไปจำวัดที่วัดบ่อไร่เพื่อรอทำภารกิจต่างๆ ต่อไปโดยจะอำนวยความสะดวกให้เพื่อให้ไม่ถูกชาวบ้านติเตียนถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมต่อไป หลวงตาบอกว่าค่อยๆ ขับขี่รถซาเล้งมาเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก จึงใช้เวลานานถึง เจ็ด วัน อีกอย่างจตุปัจจัยก็ไม่ค่อยมีจึงต้องเดินทางแบบประหยัดและเพื่อความปลอดภัยด้วย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ